สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของการสร้างนิสัยแห่งความสุขจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับ วันนี้มีอีก 4 ประการนำมาส่งมอบ ทุกท่านครับ ครูบาอาจารย์บอกว่า หากเราจะมีนิสัยแห่งความสุขต้องสร้าง ข้อต่อมาคือ ฝึกการให้อภัย แน่นอนครับช่วงแรกๆจะดูเหมือนยากมากๆ แต่พอเราฝึกได้นะครับ มันจะมีความสุขอย่างประหลาด มันจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จิตใจเราจะรู้สึกสบายไม่ยึดติดนะครับ มีการเปรียบเปรยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเดินไประหว่างทาง เอาหินสองข้างทางมาใส่กระเป๋าหนักขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือเอาความทุกข์เอาเรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับ ถือโทษโกรธเคือง แต่ถ้าหากว่าเราไม่หยิบเข้ามาในทางตรงกันข้าม กับแสวงหาไม้ดอกไม้ประดับสวยงามน้ำหนักเบา แต่ให้ความรู้สึกที่ดีนั่นก็คือมองหาแต่เรื่องราวดีๆ ฉะนั้นฝึกการให้อภัยจึงเป็นนิสัยแห่งการสร้างความสุขที่ดี ต่อมาครับ กล่าวขอบคุณเสมอ นอกจากจะสำนึกรู้คุณเมื่อวันก่อน การหมั่นกล่าวขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับที่มีชีวิตที่ดี ขอบคุณนะครับที่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูล ขอบคุณนะครับที่ให้อภัย ขอบคุณนะครับที่เฝ้ารอ การกล่าวขอบคุณเสมอ จะสร้างนิสัยแห่งความสุขได้ เนื่องจากว่าใครๆก็จะรักและชื่นชมคนที่มีสัมมาคารวะ มีมารยาทที่ดี มีการรู้จักการขอบคุณขอบพระคุณ ข้อต่อมาครับเป็นประการที่ 11 นั่นคือ สร้างความสัมพันธ์ล้ำลึก ความหมายหมายถึงว่า มิตรภาพที่เกิดขึ้นแล้ว อย่าทอดทิ้งให้เหือดแห้ง จงรักษาสัมพันธภาพ สัมพันธภาพที่ดีนั้นนั่นหมายถึงใส่ใจ แต่ไม่ก้าวล่วง ให้ความสำคัญในวันที่ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เขาเกิดขึ้นมา วันที่เขาฉลองครบรอบสมรส ในวันที่เขามีการเปิดบริษัทหรือขึ้นบ้านใหม่หรือพิธีมงคล การสร้างความสัมพันธ์แบบนี้จะผูกพันผูกมัด และจะทำให้เรานั้นมีนิสัยแห่งความสุข ข้อที่ 12 ครับ ประการนี้นั่นคือ รักษาสัญญา รักษาคำพูด คนที่รักษาคำมั่นสัญญารักษาคำพูดนั้น จะเป็นคนที่มีความสุขจากข้างในทำอะไรก็จะมีความภาคภูมิใจแต่ไม่เย่อหยิ่ง ดังนั้นครับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการให้อภัย กล่าวคำขอบคุณเสมอ สร้างความสัมพันธ์ล้ำลึก รักษาสัญญาคำพูด สิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานในการสร้างนิสัยแห่งความสุขครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ